สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ เพื่อนๆ ใครมีปัญหาเหมือนผมบ้างนะครับ ปลูกมะละกอเสร็จแล้ว กระรอกกระแตบินมาเข้าสวน ไม่ใช่บินดิ มากินผลไม้ในสวนนะครับ อย่างเช่นมะละกอสุกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมอุตส่าห์ประคบผมอย่างดีเลยนะครับ แต่เขาก็มากินเนี่ยนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่าตั้งแต่ทำตัวนี้มานะครับ กระรอกกระแตไม่เคยกินเลย เมื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วทำไว้นะครับ ไม่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่ทำนะครับ ก็มากินมาเจาะอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เสียดายมากนะครับผลผลิตนะครับ แต่ตั้งแต่ทำตัวที่ผมห้อยเนี่ย ก็คือไม่มีการมากินมาแทะในสวนของผมอีกต่อไปเลยนะครับ อยากรู้ไหมผมทำยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆมากเลยไปไปดูกัน แต่ก่อนจะไปดูวิธีการทำยังไงก็จะให้ดูก่อนนะครับว่าเนี่ยทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วผลมะละกอผลผลิตของพวกเรานะครับ ของผมแหละนะครับ มันไม่มีการมาแทะมากินของตัวกระรอกอีกต่อไปเลยนะครับ มาทีนี้ไปดูจริงละว่าทำยังไงไปลุยสำหรับอุปกรณ์ในการทำนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับกรรไกรแล้วก็เหล็กแหลมนะครับ แล้วก็ลวดเอาไว้ห้อยนะครับ เราจะใช้คัตเตอร์นะครับในการกรีดทำเป็นช่องระบายอากาศ กรีดนำร่องไม่ใช่หรอกนะครับ ตรงนี้หนึ่งนี่หนึ่งนี่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็ใช้กรรไกรตัดช่องที่เรากรีดไว้แล้วแต่เพื่อนๆนะ สะดวกจะกรีดช่องเล็กช่องใหญ่นะครับ กรีดเพื่อที่จะเป็นตัวระบายอากาศนะครับ ลองผมเห็นคลิปเขาทำผมก็ลองมาทำตามดู เออมันได้ผลจริงเนาะมันไม่มีการมาเข้าใกล้ในสวนเลยนะ พวกกระรอกกระแตจากแต่ก่อนผลไม้ของเรา โอ้โหกำลังสุก เข้าใจความหมายของคำว่า คนรอคนปลูกใช่ไหมกว่าจะได้กินผลไม้ที่เราปลูกดันมาเจอทีมงานที่เรา <laughs> ที่ไม่ได้ปลูก แต่ว่ามากินของเราซะงั้นนะครับอ่านะครับสำหรับสายที่เอ่อรักก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ปลูกผักปลูกพืชเอาไว้กินเองนะครับ มันก็ทรมานจิตใจเหมือนกันแหละ ใช่ไหมกว่าจะปลูกได้กิน ก็แต่งประมาณนี้นะครับอ่ะแบบนี้นะครับ ต่อไปฝาขวด เราจะทำการเจาะ เราจะร้อยลวดนะครับ เอาไว้เป็นที่ห้อยนะครับห้อยเป็นที่ห้อยนะครับ แบบนี้นะครับ งอไว้ไว้ห้อย เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ มา ไปดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้กันนะครับตัวสำคัญเลย แล้วมันได้ผลดีมากๆไปไปดูกัน ตัวสำคัญที่ผมอยากจะนำให้เพื่อนๆได้รู้ก็คือตัวนี้เลยต้นนี้เลยนะครับ เนี่ย มะมะมะกรอกมะกรอก กระรอกไม่ชอบมากนะครับ มามาดูกันนี่ไงวัตถุดิบของเรา นั่นก็คือลูกยอนั่นเองนะครับ อันนี้อันนี้อ่อนเกินไป ไม่อ่อนแล้วมันสุกเลยแต่มันมันก็อ่อนเกินไปนะครับ ต้องเอาแบบงอมๆอย่างนี้นะนะครับ จะเอาส่วนของนี้อีกอันหนึ่ง อันหนึ่ง งอมๆนะ หนึ่งขวดน้ำดื่มขนาดเล็กแบบนี้ใช้แค่สองลูกพอนะครับ ไปไปดูวิธีการใช้งานกันพอเราได้ตัว ลูกยอแบบนี้มาใช่ไหม ให้เพื่อนทำการบี้นะครับ หาไม้มาบี้ บี้ในขวดนะ อย่า อย่า ไปจับเด็ดขาดนะขอเตือนนะครับ อย่าไปจับเด็ดขาด <laughs> เดี๋ยวเพื่อนจะเสียใจ ถ้าจับนะ หรือใครอยากลองดูก็ได้ <laughs> ไม่บอกแล้วว่าอะไร อ่ะเติมน้ำเข้าไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็บี้อีกรอบนึง เพื่อให้ น้ำลูกยอมันเข้ากันกับน้ำของเรานะครับ นี่ เพียงเท่านี้ กระรอกกับลูกยอสุก ผสมน้ำแช่ไว้มันจะไม่ถูกกันมากๆเนี่ย ไป เดี๋ยวพาไปทำให้ดู ทดลองแล้วได้ผลดีมากๆนะครับ กระรอก ไม่มีเข้ามาในสวนอีกต่อไปเลย ป่ะเรานำไปแขวนกันสำหรับวิธีการนำไปใช้นะครับเพื่อนๆเวลาได้ลวดมาแล้วใช่ไหม ก็ทำการนำมาห้อยไว้เลย เนี่ยห้อยไว้นะครับ ใครที่มีกระรอกเยอะเข้าสวนเยอะนะครับก็ห้อยหลายๆอันนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางอันมันก็มึนจริงนะกระรอกเนี่ย ผมสวนผมมีประมาณสี่ตัวนะครับ ก็ห้อยห้อยห้อยแบบนี้ตัวเดียวห้อยอันเดียว ก็ไม่มีแล้วนะครับไม่มีการมากัดกินเลยนะครับก็จากที่ห้อยมานะครับเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบครึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่มีการมากัดกินของกระรอกอีกต่อไปนะครับ เนี่ยได้ผลดีมาก วันนี้ก็เลยมาแชร์วิธีการนะครับให้เพื่อนได้ นำลองไปใช้กันดูในสวนของตัวเองนะ ว่าจะมีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับ ของสวนผมมันมีประมาณสี่ตัวสี่ตัวห้าตัวแหละจากสังเกตนะ ตอนที่เขามากินนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ห้อยไว้อันเดียวก็เหลือเฟือนะครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่มอีกสองอันก็คือวิธีการทำให้เพื่อนได้ดูกันเนาะนะครับอ่ะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องเราที่ปลูกผักปลูกมะละกอปลูกน้อยนาปลูก มะม่วงปลูกแตงโมเอาไว้กินไว้รับประทานเองนะครับ ไม่ได้เอาไว้ขายนะ นะครับปลูกในพื้นที่เล็กนะครับ หวังว่าวิธีนี้จะสามารถป้องกันกระรอกเข้ามาบุกทำลายพืชผักในสวนของเราได้ เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าคลิปเป็นวิดีโอก็อย่าลืมแชร์ไปด้วยล่ะนะครับแชร์ไปให้กับพี่น้องเราคนเดียวนะครับ ที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ว่าผมจะมาแนะนำวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ เนี่ยดู มะละกอสุกคาต้น น้อยมากจะมีสุกคาต้นนะครับ แค่เรื่องเหลืองแค่เนี้ยมันก็มากินแล้วเนาะโอ้พวกนี้เบื่อนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ